สมาคมศิษย์เก่ายุพราชเตรียมจัดกิจกรรมแลหลังเดินหน้าพัฒนาสมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัยเพื่อนำรายได้ไปปรับปรุงโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นางวิภาวรรณ วรพุทธิพงศ์นายกสมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัยจัดแถลงเตรียมจัดงานแลหลังเดินหน้าพัฒนาศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัยเพื่อมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยสมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัยซึ่งจะระดมทุนในการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์2โครงการคือโครงการปรับปรุงลานอเนกประสงค์โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเพื่อใช้เป็นลานกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและโครงการปรับปรุงห้องประชุมสมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัยเพื่อให้มีอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ครบถ้วนสมบูรณ์และทันสมัยต้องใช้งบประมาณในการดำเนินกิจกรรม 1,150,000 บาท สำหรับกิจกรรมภายในงานมีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนการแสดงของวงดนตรีกิตติมศักดิ์รวมไปถึงมีการประมูลของรักของหวงจากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และบุคคลสำคัญต่างๆจัดขึ้นวันที่ 18 พฤศจิกายน ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์บริษัทนิยมพาณิชย์จำกัดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป